สวัสดีครับ จิปาถะ ฟรีสไตล์ Channel มาแล้วครับ วันนี้พามาชม ฟักทองที่ปลูกนะครับว่า ดูครับว่าจะมีสักกี่ลูก ลูกโตแค่นี้แหละครับผมไม่ใช่อย่างโต ไม่รู้พันธุ์อะไรครับ โตเท่านี้โตสุดแล้วครับ โตนี้จะมีได้กี่ลูก งามแต่ใบครับ งามแต่ใบ อ้าวร่วง อันนี้ผสมเกสรไม่ติด เน่าแล้วครับดู ลูกนี้ ก็โอเคครับ สวยงาม สรุปแล้วได้แค่สองลูกเองครับ ต้นใหญ่มากต้นงามมากได้สองลูกครับ ที่เหลือไม่ติด ที่เหลือไม่ติดได้แค่นี้ครับ ไม่มีอีกแล้ว ทุเรียนก็ กำลังงามครับผม ฟักทอง ทุเรียน มะละกอ นะครับ อันนี้ปลูกผักชีฝรั่งมาด้วย ผักชีฝรั่ง ขึ้นเอง ได้ครับต้นเบลอเบล่าฮะมีได้สองลูกครับ ให้กินแค่สองลูกเอง แต่ต้นนี้โอเคอยู่ ลูกนี้โอเคอยู่ค่อนข้างจะใหญ่ สวยงาม กำลังทำสังขยาฟักทองเลยครับขนาดนี้ กำลังสวยเลยครับ เดี๋ยว จะทำสังขยาฟักทอง โอเคครับผมคลิปสั้นๆครับ สวยงามนะขอบอก คุณสวัสดีครับ